วันนี้ครอบครัวชินกิจการนำโดยคุณพ่อหนุ่ยกฤษฎากร คุณภัควดีจากสำนักงานบัญชีภัควดี ได้ชวนลูกๆ นั่นก็คือคุณฐานัทและคุณฐานวัฒน์ชินกิจการ เดินทางมาเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของ Modern Ville ที่ชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซ่าซึ่งครอบครัวชินกิจการได้ตัดสินใจเลือกซื้อบ้าน และเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของโครงการ Modern Ville และสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเลือกซื้อบ้านของโครงการนี้ก็เพราะดูแบบบ้านแล้วรู้สึกชอบ พื้นที่ดี ทำเลดี ใช้วัสดุคุณภาพ ราคาตัดสินใจง่าย รวมทั้งการดูแลเอาใจใส่จากคุณแอน เจ้าของโครงการ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับ Modern Ville ได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังให้สิทธิ์ลูกๆทุกคนเข้ามาร่วมตัดสินใจ และมีโอกาสเลือกบ้านในฝันร่วมกันอีกด้วย
ก็เคยดูมาบ้างครับหลายๆที่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกที่นี่ครับผม
ชอบเหรอครับชอบในเรื่องของทำเลนะครับดีไซน์ซึ่ง ในบ้านแต่ละหลังเนี่ยแบบจะไม่ค่อย ไม่ซ้ำกันต้องพูดว่าอย่างนั้นครับ ขออยากให้มาดูที่นี่ด้วยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจว่ามาดูแล้วจะไม่ผิดหวัง จะทำให้การตัดสินใจเร็วขึ้น
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น